อ่ะ ไอ้ พี่ใหญ่ มาถ่ายแน่นี่ กำลังถ่ายวิดีโอมาถ่ายเนี่ยแล้ว ถ่ายอยู่นี่จะมาถ่ายเห็นหน้ากว่านี้
โอ้ตอนนี้คุณพี่นิยมคำสะอาด
เออ
อยากได้อนุสรณ์กูดทีมนะครับอ่า
ถ่ายเลยได้เลยเออ ถ่ายเลยถ่ายเลยอาบน้ำเลย
อ่าอนุสรณ์กูดทีมแต่ยูนิฟอร์มกูดทีมเออนั่งนั่งเก้าอี้บู้เลยครับเออเขาอยากได้ไป
เออ ถ่ายถ่าย
อ่าตอนนี้ไปที่รถ เออรถกูดทีมมีเยอะแยะมากเลยครับ
เออคือ
แต่ไม่รู้ว่าจะเจ๊งวันพรุ่งนี้หรือเปล่า เออตรงตรงนั้นคือคนนั่งกินข้าวนะครับตรงนั้นหัวหน้าตู้หัวหน้าด้วยเออ เออตอนนี้ก็มาที่ทางออกนะครับคุณช่างกำลังขยันมากเลย รถทางเข้า <laughs> พร้อมกับคุณยามนะครับเออ <laughs> อ่าแล้วก็กลับมาที่คุณพี่นิยมคำสะอาด
กัปตันใช่ไหมกัปตัน
ครับผมโอ้กัปตันนะครับกัปตันนิยมคำสะอาดครับเอ่อ
ทำทำโอ้ย
คำสะอาด พอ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 ไล่หลาย
แล้วก็กลับไป พิธีกรของเราคุณจักรกิจ จะกินอย่างก่อนเจ้า
จักรกิจแก้วสีลังครับเอ่อ
จักรกิจแก้วสีลังคนใสคน
คนหนุ่มสกลหนุ่มสกล
เออนมสกุลเนาะอ่า
เท่ไหมครับคุณพี่นิยม
เท่มากเลย
โอ้ยพอพอของไอ้ก็ ว่าและลงคุณดี อยู่โดนแม่บ้า อะไรถูกว่า
เออ ซื้อมาแปดจิกเด้นี่พี่จักริด
โอ้ตัวพอมันเล่นขนาด
แปดจิกนี่จะมาดนมันไหนจะมา
โอ้ยโดนแล้วเนาะ
ทำเป็นทายต่อเนื่องหาชั่วโมงถึงแน่นอนเลยแน่นอน หาชั่วโมงนี่เลยแท้นะ
ของผมมันสองกิ๊ก สองกิ๊กแต่ว่าลูกผมเฮ็ดทันเฮ็ดนี้แล้ว อะไรจ๊ะ ไม่แน่ใจครับป๋าไม่เห็นหน้าเมื่อกี้
มันเป็นอย่าง
สั่งรองเท้าแล้วป๋านานน่ะ โอ้สั่งเลย ผมไม่เห็นหน้าป๋านานเมื่อกี้แต่รถแวะ